สวัสดีครับผม Fossil นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนลง mod ท้องฟ้าน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับเหมาะสำหรับคู่รักหรือคนแบบน่ารักกุ้งกิ้งมุ้งมิ้งกระดิ่งแมวอะไรอย่างนี้นะครับโอเคนะครับเนี่ยมันก็จะน่ารักแบบนี้เลยนะครับเอาไว้ถ่ายลง story สวยๆโกโก้อะไรเงี้ยแอคทรงแอคสาวนะครับสำหรับผู้หญิงก็แอคนงแอคหนุ่มอะไรเงี้ยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมไปพาไปสอนลงเลยแบบง่ายๆชิวๆอ่ะแบบ ชิลจัดอะลงแบบแป๊บเดียวไม่ถึง2นาทีอะไรเงี้ยไปดูกันเลยครับไปโอเคครับขั้นตอนแรกเราก็ต้องมี Discord นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Discord ของคนที่เขาแจกท้องฟ้านี้ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับเนี่ยพอเราเข้ามาแล้วเราก็จะมาอยู่ดูห้องนี้นะครับห้อง mod ท้องฟ้ามุ้งมิ้งนะครับแล้วก็ใครอยากลงอันไหนก็ลงเลยนะครับแต่ผมจะมาสอนลงตัวนี้ก่อนนะครับเป็นท้องฟ้าแบบสีชมพูอะไรเงี้ยนะครับแล้วกดเข้าไปในไดร์นี้เลยนะครับแล้วก็คลิกขวาตรงนี้แล้วก็ดาวน์โหลดมาเลยนะครับดาวน์โหลดมาเลย ดาวน์โหลดต่อไปเลยนะครับ แล้วก็รอนะครับรอมันดาวน์โหลดเสร็จนะ โอเคอันนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้ว โอเค ไปดูขั้นตอนต่อไปเลยครับไป โอเคนะครับพอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับเป็นไฟล์นี้ แล้วก็กดแตกไฟล์ไปเลยนะครับ โอเค แตกไฟล์ไปเลยแค่นี้ชิวๆนะครับแบบง่ายจัดเลยเงี้ย โอเคนะครับพอแตกไฟล์มาเสร็จเราก็จะได้เป็น2ไฟล์นี้นะครับแล้วก็ double click ตรงนี้ไปเลยแล้วก็จะเห็น2อันนี้นะครับแล้ว ก็มาหา FiveM ของเรานะครับที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับแล้วก็ คลิกขวาที่ FiveM แล้วก็ Open File Location นะครับ แล้วก็เข้าที่หอยทากนะครับ เราจะเห็นไฟล์ตัวนี้อยู่นะครับแล้วก็ ลากลงมาเลยนะครับนี่ลากไฟล์นี้ลากลงมาเลยนะครับ ก่อนจะลากลงนะครับถ้าใครอยาก backup อันเก่าไว้แล้วก็ลากอันเก่ามาที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ ลากมาไว้นะครับเผื่อเราเบื่อท้องฟ้าอันนี้นะครับแล้วก็ อยากใช้อันเดิมแล้วก็เอาอันเดิมอะลากมาไว้เดสก์ท็อปเราแล้วก็เอาอันเนี้ยลากไปใส่แทนนะครับ นั่นนะลากไปใส่เลยปุ๊บ ลากใส่ตรงไฟล์ FiveM เรานะครับถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้ก็กดไปเลยถ้าใครลากออกไปมันจะไม่ขึ้นมาให้ติ๊กถูกนะครับ ก็พูดติดๆขัดๆหน่อยนะครับพอดีก็ 10 โมงเช้าแล้วนะครับผมยังไม่ได้นอนมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ถ้าผมพูดติดๆขัดๆแต่ถ้าสงสัยตรงไหนก็เม้นถามมาได้นะครับเนี่ยเราก็ลากลงไปเลยครับแล้วก็รอโหลดเสร็จนะครับ โอเคนะครับพอเราลงเสร็จแล้วเราก็ แค่นี้เลยครับไม่มีอะไรยากเลยเราแค่ลงแค่ตัวนี้นะครับตัว Sixth Sense นะครับ นะลากมาตรงไฟล์หอยทากเรานะครับแค่นั้นแหละแล้วก็เข้าเกมไปดูเลยนะครับว่าจะติดไม่ติดโอเคไปดูกันเลยไป โอเคนะครับ พอเราลงมาแล้วก็จะได้ท้องฟ้าประมาณนี้นะครับ ก็ไม่แหลกไม่หน่วงนะครับแบบต่อยชิวๆถ่าย story เล่นกับเพื่อนเล่น roleplay ได้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปต่อยให้ดูนะครับว่ามันต่อยลื่นนะครับ ไม่หน่วงนะครับ ใครคอมไม่ลงคอมไม่แรงก็ลงได้นะครับ เดี๋ยวผมไปต่อยให้ดูเลยว่ามันลื่นขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับไป ใครเจอผมก็ทักได้นะครับ ก็หัวขาวอย่างงี้เนี่ยมันอาจจะมีหลายคนแต่ว่า ก็สังเกตตรงขีดตรงหน้าผมนะครับ ใครเจอก็ทักได้นะครับโอเคนะครับ ก่อนจะไปต่อยผมเดี๋ยวผมฝากเฟซ IC ผมเลยนะครับ ใครยังไม่เป็นเพื่อนก็ add มาได้นะครับ ก็ add มาแล้วก็ฝากกดไลค์ โปรไฟล์ด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้เลยครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อยให้ดูเลยครับว่า ลงอันนี้แล้วมันจะต่อยลื่นต่อยหน่วงปะอะไรเงี้ยเผื่อมันต่อยนงต่อยหน่วง แต่ ผมลองมาแล้วแหละ มันลื่นนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยไป
เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกพาว on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ talk และกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เท่ากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกพาว on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ talk และกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เท่ากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมอ่ะเพราะที่ผ่านมาถ้ากูเสียไม่ได้อยากจะเป็นแบบกูแต่มึงก็เป็นไม่ได้ Get the bank ถ้ากูรู้ว่ามันไม่ง่ายกูผ่านร้อนผ่านนะแต่มึงอะทำไม่ได้ดูที่หลังกูเสียไม่ได้อยู่ที่ back และตอนนี้กูมาฟูให้มึงดูคนที่แซะปีนี้ของกูให้มึงดูคนที่แชมป์เสียไม่ได้ to the top กูไม่ดูคนที่แรงกูละโคตรเบื่อโคตรเหลาโคตรแรงมาดูนะมึงโคตรเจือนโคตรเหลาโคตรแกงอะรามเฟี้ยวสัตว์โคตรเมาโคตรแพ้และเสียไม่ได้กูโยกจัดโยกเอาโยกแรงและกูมาเฟี้ยวจัดไม่ใช่เอาให้แม่งดูดีเดินเสียหลักพวกกูมากันแบบฟูคลิประวังนะไอสัตว์ถ้าได้เจอมึงอย่าเดินนี่พวกกูเสียไม่ได้พวกกูรอมึงอยู่ตรงนี้ เอ้ย <laughs> ก็พวกกูเสียไม่ได้ไงเหี้ย เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกพาว on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ talk และกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เท่ากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกพาว on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ talk และกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เท่ากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือมึงไม่พร้อมอ่ะเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้เลยเดี๋ยวกู sad เดี๋ยวกูแวะเดี๋ยวกูแย่บ่ะบอกให้ลูกกระจอกเข้ามาทั้งหมดแล้วบอกให้พวกกระจอกไม่เรียกกู dad อ่ะ feel นี้คือกูไม่ sad ว่ะเล่นให้แม่งถลอกแล้วกูก็บอกว่าพวกมึงแพ้อ่ะอ๋อตอนนี้คือพวกกูมาแรงแต่มึงอย่าทะลึ่งเพราะว่าปีนี้อ่ะพวกกูมาแซงอ๋อเติมพลังจนพวกกูตาแดงมึงไม่ต้องทะเลเดี๋ยวส่งไปเล่นอยู่ที่ชายแดนไม่ได้กูเลยไม่เคยรักทำแล้วฝากบอกเมียมึงด้วยก็ดีว่าเราก็เคยรักกันและพวกกูรักกันมาทุกปีไม่มีอะไรชักนำเอ็ดดีคือตัวย่อไม่ใช่ก็คอยนับคำ motherfuck ให้มึงดูอ๋อ bitch I'ma get out the stool เดินเข้ามาเปิดเลยก็ได้ถ้าพวกมึงยังข้องใจมึงก็ลองงัดกับกูอ๋อ yeah <laughs> ฟังทันไปไอ้เหี้ย ขนาดกูยังฟังไม่ทันเลยวะ เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกเปล่า on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ทอกแล้วกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูกกระจอกเพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ตอนนี้มึงกำลังจะน็อกอ่ะไม่ต้องดีใจเพราะว่าตอนนี้มึงโดนกูบล็อกว่ะค่าผ่านทางกับแบงค์เท่ากูเป็นสต็อกอ่ะเสียแล้วกูไม่กลัวสิ่งที่กูกลัวคือ
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดลงกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บ